มาตารางที่ 4 นะคะ ตอนนี้เราเลือกคอลัมน์ Z ใช่ไหมคะ เพราะว่ามีลบมากสุด ครูก็เลือกตัวนี้เนาะ ตัวแปรเข้าคือ Z ถามว่าใครออก มีคนเดียวไม่ต้องเลือกนะ เพราะนั้น Z เข้าแทน R3 นะคะ แถวบนเมื่อกี้ S2 R1 อันนี้ก็เป็น R3 แทนเนาะ แล้วก็ S3 แล้วก็ B นะคะ ส่วนนี้เป็น Y เป็น X และ Z แล้วก็ P นะ ตัวเองเปลี่ยนเป็นส่วนกลับนะคะ อันนี้ก็ติดลบไป อันนี้ก็ลบ ก็เท่าไหร่ล่ะ เอา 8 คูณแทนนะ ไอ้นี่ก็เป็นลบ5ลบ5ส่วน4นะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเป็นลบ10ใช่ไหม อันนี้เป็นค่าของตารางในตัวที่เป็น R1 นะครูเลือกตัวนี้ก่อนก็คือเปลี่ยนนะเดี๋ยวเราไปทำแล้วกันลบ5ส่วน4เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนอันนี้ตัดกันได้ลบ10ส่วน17ใช่ไหมมีไหมตัวนี้นะคะลบ10ส่วน17สุดท้ายนะคะเอา8คูณก็เป็น3ส่วน17พยายามใช้เศษส่วนอย่างที่ครูบอกในแนวของคอลัมน์นะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเหมือนเดิมทำแล้วก็ลบไปหายใจไม่เลอะอันนี้จะเป็นอะไรลบ7ส่วน4เนาะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนี้ติดลบด้วยนะเพราะว่ามันจะกลายเป็นเนกาทีฟพอดีปึ๊บปึ๊บลบจากลบเป็นบวกนะ14ส่วน17นะคะในแนวนี้เนาะเพราะนั้นเราก็ทำกับตัวที่3ด้วยแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรคะเลขบวกใช่ไหมตัวนี้นะลบครูก็ได้เป็น5ส่วน17แล้วก็ในแนวคอลัมน์ตัวสุดท้ายอันนี้ครูเป็นบวกนะคะเป็น m นะเป็นบวกนะเราก็ติดลบที่38ส่วน17แทนเนาะเอาเป็นว่าแนวคอลัมน์อะไรครบแนวแถวครบนะคะส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวเราไปใส่ค่าเอาแล้วกันเนาะมีของ S2 นะของ S2 ของเรานะคะซึ่งจะเป็นคอลัมน์ของตัวที่เป็นด้านบนสุดเดี๋ยวไปดูซิ S2 ของเราเมื่อกี้เรากำหนดเป็นลายเป็นตัวที่ Slack ใช่ไหมslack นะ นั้น slack ของเราก็จะเป็นตัว S 2ครูใส่เป็นตัวคอลัมน์นี้ก็จะเป็นเศษ1ส่วน17 4ส่วน17 10แล้วก็3แล้วสุดท้ายก็คือ7ส่วน17นะตัวถัดไป ตัวนี้คือตัวแปรเทียมนะคะตัวแปรเทียมของเราก็จะเป็นชุดติดลบ9ส่วน17ลบ2ส่วน17อันนี้ลบและสุดท้ายนะคะ m บวก39ส่วน17ส่วนที่เป็น S 3S 3ก็จะได้เป็นลบ14ส่วน17นะคะเพราะว่าเมื่อกี้เรากำหนด S3 เป็นอะไรคะ เป็นตัวที่เรียกว่า ตัวเกินฮะตัวแปรส่วนเกิน เพราะนั้นมันก็จะเป็นลบตัวนี้ถูกแล้วนะ ลบสุดท้ายนะ ตารางสุดท้ายแล้วนะคะ ลบ14ส่วน17ลบ5ส่วน17ลบ8ส่วน17ตัวนี้ก็เป็น38ส่วน17นะ ส่วน b 13ส่วน17 35ส่วน17 5ส่วน17และค่าสุดท้าย91ส่วน17อ่ะจบที่ม้วนนี้เพราะว่าอะไร เพราะทุกคนเป็นบวกแล้วในแถวล่างนะถามว่าทำไมตัวนี้ไม่คิดคอลัมน์3เพราะว่า m มันมากกว่าไอ้ตัวนี้อยู่แล้วนะ ก็จบนะ อย่างนี้จบแล้ว เพราะฉะนั้น optimal solution ของ big M นะ วิธี big M ข้อนี้ก็คืออะไร x 35 ใช่ไหมส่วน 17 นะ y 13ส่วน17 z 5ส่วน17 พร้อมทั้งค่า p นะคะ เป็นมาตรฐาน max แล้วเรียบร้อยก็จบ ในนี้ก็ big M นะ big M method นะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูโจทย์ข้อเดียวกันแต่ใช้ two phase นะคะสำหรับโจทย์ที่เป็น max เนาะ